หัวหัวตำ
รักจังเลยรักจังเลย ดูไปโอ้ย แพงเลย ข้างนั้นข้างนั้นลูกข้างนั้นลูกข้างนี้นะ โอ้แม่นบ่นี่แม่นนุ่มมีหลาบ่นี่เป็นของต้นจะบ่ เอ๊ะจะเป็นพอแก้มือหั
นมเพิ่นเบิดให้พ่อไปซื้อมาเลย
มักบ่นี่มักบ่ เอาเลยเบิ่งเบิ่งเลย อันนี้คือนม
เอ้ยอารมณ์ ได้บ่ โอ้
แม่นบ่ลูกแม่นบ่ เออ
รถไฟลูก เอ้า รถไฟลูกรถไฟ ฮะ รถพ่อบ่ ฮะ รถพ่อ เอาเห็นได้ดีเนาะเห็นได้ดีเนาะบัดนี้ อ่ะสวัสดีป้าดงก่อน สิบ่ บ่สบายบ่จ้ะ ทักทายสบายดีเด้อป้าดงเด้อผมมาพ้อกันอีกแล้วกับช่องแม่น้องเนเน่ เก่าคือเดิมมื้อนี้เบิ่งสาวน้อยเพิ่นดีใจเพิ่นพ่อเพิ่นมา พ่อบ่แม่นบ่รถพ่อแม่นบ่ แม่นอยู่บ่ อุ๊ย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  อุ๊ย จะดีใจสิหายดีเนี่ย บ่ อ่ะ แม่นบ่รถพ่อแม่นบ่ ฮะ เอาเอา สิหายดีเด้อนี่ใช่สิหายบ่นี่นะ รถพ่อ ให้พ่อลงจากรถเลยพ่อให้นลงอ่ะย่าไปหาพ่อ พ่อมาแล้ว ปิดรถแล้ว ดีใจเนื้อเต้นเลยโอ้ยเอา เฮ้ยเฮ้ยย่างย่างย่างไปย่างไปดู ย่างไปได้ไหม ย่างไปได้ไหม อันเอาเอา มันยังดุ เอาไหมแมงไหมบ่แมงไหมยานแมงไหม คนยานแมงไหม จะสิดีใจพ่อจะยานแมงไหม ช่องช่องช่อง ช่องช่อง เอ้า พ่อให้ยังพ่อให้ยัง เอ้า
มาเร็วมาเร็ว
กอดกุกสาว
มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
หัวหัวตำ
รักจังเลยรักจังเลย ดูดิโอ้ย แพงเลย ข้างนั้นข้างนั้นดูข้างนั้นดูข้างนี้นะ หอมหน้าผากได้หอมหน้าผากได้หน้าผากได้หน้าผากได้
เอ้ย
จุ๊บปาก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 ไง ดีใจป่ะดีใจป่ะป้าป้ามาน่ะ
จักสิดีใจจักสิให้
บ่บ่แท็กซี่หายแท็กซี่หัว
แม่น
ไปหอมแก้มกันก่อนหอมแก้มป้าหน่อยนี่
จุ๊บมาจุ๊บเนี่ย
จุ๊บยุบจุ๊บยุบ
บ่
จุ๊บก่อนนี่
หาจุ๊บ บ่
จุ๊บก่อนจุ๊บก่อนนะนะ
เอาจุ๊บบ่
จุ๊บนะ
เอาจุ๊บพ่อบ่
หอมจุ๊บอะไรกว่าแพงเนี่ย
ไม่สิดีใจคักเนาะ
ว้า จุดไฟน่ะ
จุ๊บแล้ว
อ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบ่สุขสุขคน
สบายดีแม่ใหม่
ตอนแรกก็คือสีวัดหายสบายผู้ดังพี่น้องเอ้ย
แม่บัด
เริ่มกลับมาอีกเลย
เป็นหวัดอีกแล้ว
อ่ะ
โอ้ยเนาะอากาศเปลี่ยน
นั่นล่ะ
แม่มันเปลี่ยนได้นี่นะ
กลับไปกลับมาเนาะ
มันเข้าฤดูฝนเนาะ ยิ้ม
เอ้ย มันหายสบายผู้ดังมานี่ แพงเด้แพงเด้ หักป้าป้าอยู่บ่หักบ่หักพ่อบ่
อยากลงนะอยากลงนะบัด
เอ้ย ลงมา
พอได้ยังมากินบัดนี้ได้พอได้มาตอนอันนี้
มามามาเอาวะเอาวะของต้อนนี่ เออ
ของต้อนว่าเออของต้อนว่าของต้อนมีอย่างเนาะ
โอ้ย
นี่นี่ของต้อนอย่างเนาะเอาผักอีติ๋วกับมาบัด <laughs> อันนี้ของต้อนว่าอยู่นี่ ของต้อนนี่พ่อว่า
ของต้อน
ผักติ๋ว
กับเห็ดเพาะพี่น้องเลย
ไอเห็ดเพาะ
โดย ต้อนเห็ดเพาะกับอันว่า
อืมตึมด้วย
แก๊สนี่บ่แม่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยตื่นเต้นข้างนอก
ตื่นเต้นคัก
นี่ไง ของต้อนอีหลานี่ได้ลูก นี่
นี่ นี่
นี่ของต้อนนี่ไหม
ของต้อน
ลูกบอกขอบใจก่อนนะลูกเด้อขอบใจก่อน
ใจ
มาพี่มาพี่ไปมาพี่มา โดย
ดีใจคักเนาะเอ้ย ว้าว เห็นนุ่มเพิ่น
โอ้แม่นบ่นี่แม่นนุ่มอีหลาบ่นี่เป็นของต้นจะบ่ เอ๊ะใช่เป็นของแก้มือหัก
นุ่มเพิ่นเบิดให้พอเพิ่นซื้อมาเลย
มักบ่นี่มักบ่ เอาเลยเอาเลย อันนี้คือนม
ได้บ่ โอ้
แม่นบ่ลูกแม่นบ่ เออ เอา อันนี้บ่แม่นบ่นี่บ่บ่นี่แม่นบ่นี่ ขอบใจก่อนลูกขอบใจก่อนขอบใจงามก่อน โดยเอา โอ้ เป็นดีใจนะสุดยอด พอดีป้าป้าซื้อเห็ด เห็ดกับ
เห็ดบ่
เห็ด
ให้พ่อไปเอากัน ดีใจคักแท้ลูก นมอีหล่าบ่นี่น่ะ นมหล่า โอ้ นม อื้อหือ นม <laughs> อยากเอานม อะไรกินนมแน่นะ เพราะว่า
เอ๊ะ สิเป็นลมเลยลูกหล่าเอ้ย
เป็นลมแหละ
อ้าว เข้ารอบเดียว ไปเฮือนน้องพรนี่ก็กลับไปกลับมาอยู่ ไปหาแนวนี่มาไปลูกไป หา หานี่มาไป
คือแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ เอามาสิ ย่างนม โอ้ ย่างนมให้ลูกสาวกินก่อนนะพี่น้องเด้อ มา จ้าลูก
นม ไปกินนมได้บ่ลูก เอ้ย เห็นแล้วดีใจคัก แกะแม่ แกะได้บ่ แกะกินได้บ่ ให้พ่อ ให้พ่อแกะให้เด้อ บอกพ่อ
ว้าย
ป้อสิป้อ
โอ้ สาวน้อยนี่แม่
แกะนมให้ได้ป้อ
แกะบ่ แกะบ่ โอ้ แจ้งอยู่บ่ล่ะนะ เห็นคักอยู่บ่
คักอยู่ เปิดไฟฉายได้อยู่ ขาตั้งกล้องย่านอยู่รถบ่
โดย นั่นน่ะ
เอาไปหาตั้งกล้องก่อน
โอ้ ดีใจคักเนาะ นมพี่น้องเอ้ย นมงัว นมอันว่า อันว่าซื้อมาแต่พะลาน
ย่างนมมื้อนี้
ย่างนมงัว แซ่บแท้ๆ เนาะเนาะ ย่างนมเธอมักอยู่บ่เธอ
แต่ว่าไฟที่จะ
เออ เป็นจังได๋
มันอยากปกๆ เขาเนาะเขาว่า
อันนี้เพิ่นเชือดแบบนี่เลยนะ เชือดงัวบ้านได้นี่นะ
งัวหยัง
งัวบ้านนะ งัวน้อยเลยครับ งัวน้อยเฮานี่นะ ลาวพันธุ์ขี้แก่นเฮานี่
โอ้ย ต้มอะไรนะ ต้มอันนี้บ่
แม่นต้มเพี้ยล่ะ ต้มเพี้ยปรุงเป็นอยู่บ่ล่ะ
เป็นนะ
ฮะ
น้ำปลาบ่
อันใส่เดี๋ยวมันว่าจะต้มเนาะ มันว่าใส่ปลาแดกแม่นางเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวลูก
ปลาแดก ปลาแดก
ใส่ปลาแดกปลาร้าเนี่ย เออดีใจกับอยากกินแกงเห็ดเพาะนะ เฮ้ย รถคันนี้พ่อว่าสิปล่อยออกเลยละ งวดนั้นเจ้าไปจ่ายอันจบแล้วหรอวะงวดเมื่อกี้งวดสุดท้ายละ วันที่สิบสามสามเมื่อกี้แล้ววะ เปิดแล้วพี่น้องไอ้ลุงว่าสิปล่อยรถออกแล้วพี่น้องว่าสิขายละ ขี่รถจักรเอาไปดิมาไว้ละ
ขี่รถจักรได้เหรอ
แม่น มันมีรถใหญ่กับขี่รถจักรเอาไปเลย
อันพอจะเป็นเด็กใช่ไหม
เพราะว่ามันมันแท็กซี่เลยพี่น้องสาเหตุที่ลุงจะขายนะหนึ่งมากเลย มันมีปัญหาเรื่อยเนาะนางเนาะคันนี้เนาะ มันส่อมเรื่อยมันส่อมเรื่อยมันเห็นให้เฮา โน้ยโน้ยลูกละโอ้ย
ใส่ให้ก่อน
โอ้ยเจ้าผู้ มึงฮะป้าเจ้าผู้ผิวขาวเกลี้ยงให้ละบ่ เออบ่ลูกบ่ โอ้ย
ขายอยู่ด้วยสิบเอ็ดโล
ไอ้นะ
สิบเอ็ดโล
หายได้สิบเอ็ดโลนึงบ่นี่นะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดโลหกขีด
น้องยูริมันสิบสอง สิบสามโลแล้วบ่
สิบเอ็ดโลคือกัน
เพิ่นเหม็นนะ
พอบ่ทีนี้พอ
พอละพอละแล้วก็เจ้าไปใช้รถดีเนี่ยเด้อเด้อ
ไอ้ไปข้างกันนะ ข้างไปกันเด้อ
สิบเอ็ดโลเด้อบ่ลูกเฮ้อ น่ะสิบเอ็ดโลนะ โอ้ยกินในหลายแล้วนมเด้อลูกหลานเด้อ เออจังไงไปท่านนั่นเราไปเฮียนน้ำเขาไอ้เบลไอ้เปียวเด้อลูกเด้อ กินในหลายลูกหล่ะ นาง เจ้ากระซ้ำมาในเกลือมาในล่ะอันว่ามาล่างเห็ดเพาะนี่นะลูก มีแยงบ่ลอย ถ้ามีแยงนะล่างจะแยงนะไว้ไง
เด้อ เลย เดี๋ยว
เฮ้ย
พ่อจะขายพ่อนางมีบ่
มีเห็ดเพาะไผ่เพาะหนังน้ำกันร่วมกัน มันมีอันอย่างละเชิงเห็นบ่เห็นเพาะหนังอยู่ข้างล่าง บ่ไล่เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินเห็ดเพาะหนัง เลยบ่ได้แบ่งพี่น้องเอ้ย เออตั้งสิบ่แบ่งซื่อๆนี่แหละ
มันชื่อว่า
อืมมันหน่อยเดียวนึง แล้วก็บอกว่าเราขี้คร้านล้างแล้วว่ะ เห็ดเพาะอันผาย
ไผ่จะหนังมันน่าออกไหน
แม่นบ่ เราซื้อมื้อไม่ให้หัวบ่หรอวะ
จบอยู่
ฮะ
ที่ว่ายังเห็ดเพาะน่ะบ่ขายด่างยาก
โอ้ยอันว่าอีหลาเพิ่นมาขาย อันกับยาเพิ่นเพิ่นไปหาโอ้ยลูกยังลูก เอาไปให้แม่ไปลูกไป
โดนโดน เอออ่ะ ไปไป
ด้านนุ่มก็เป็นเลย
ไม่ยังไป
มัดมัดแล้วก็ย่างโอ้ย
มาจะแซ่อยู่มาเห็นไหม
ตับนี่ก็ย่างนะพี่น้องบางคนมันก็เจ้ากินดิบลุงก็กินดิบอยู่แต่เก่าไปแต่ว่า
ได้เกลือว่า
แม่แม่เอาเกลือที่ใส่ใส่ละลายนั่นแบบย่างไหมเลย
โอ้ กระโดดตู้เลย
ปวดโป้หมาก็มาเรียกจ้าโตแต่ว่ามีเป็นเศร้าพี่น้องไอ้หมาอยู่เฮือนนี่นะ เออ พอดอยู่เศร้าปลาย อ้าวนี่เนี้ย
แซ่ไปก่อน เอาหุ่นดูคืนนี่แล้วจ้ะ เอ้าเผาได้นี่ เผาได้ ก็ไผ่ เผาแล้วนี่ ว้าว ว้าว อืม นี่ ว้าว โอ้ ว้าว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนเอากลับขึ้นก่อน แช่ก่อนอย่าเพิ่งละ
มาถ้วยเป็นประมาณนี่นี่ หม้อนี่ยังให้หม้อนี่
ไหน หม้อ มาเขา
โอ้ยมาเขา
น้องเพลงบอกเอ้ย
ลองเพลงว่า ครับเนาะ
ตื่นเช้าอันนี้ แม่อยู่ข้างล่างเคยร้องเพลงกันเลย
ลองเพลงเพิ่นคุณบอก แช่ไว้ละลายอันน้ำเกลือใส่ละลาย
ไม่ได้ไม่ได้
เกลือใส่ละลายแล้ว พักไว้ก่อน ที่ใจกันเกลือนี่เขาชื่อว่าเขากินก๊ก
ก็เป็นง่ายดีเรา
ลายดีเลยนะเลย ฟ้าทั้งหมดบ้านบ้านทั้งก้อน
เราจะเก็บไว้
แม่เก็บใส่ตู้ไว้ เออพี่น้องเลย
ปวดเหนียว ปวดชงอยู่นะ คนคนคนอ่ะคน ลมอู้ ตกอีกจ้ะ ตกอีกจ้ะ คืนนี้ก็แห้งไหน แล้วมานั่งอีกต้องช่วงเช้าอีก ตกจะมือเผาชนวานซ้ำ
ฮะ ใช้ว่าวันนั้นทิศ
เผาหน้าชนวานซ้ำ
ตัวไว้บ้านมันทิศนี้ป่ะ
ที่จะได้ที่ฝนมันบ่อยู่ตก
ฮะ
น้ำบ่แห้ง
เออคันบ้านเขาน้ำต้องแห้งบ่
แม่นมันเน่า ยันยันได้ลำอยู่เด้
โอ้ย โอ้ยเจ้ามายังออกมายังกันนี่นะ
ยันดำเด้
บ่รู้ละ
ยันได้ลำอยู่ดอกครับว่า
อุ้ย
ก็คือก็คือไปหยุดงานดำหน้าเลิกปีเด้อ
เอ้ยเนี่ย เออคันวิวเป็นแบบนี้ก็สิได้ดำให้ดำหน้าแล้ว ผมมีเงินไปเลยพี่น้องเอ้ย
เงินไปเหรอ
โดย ขายรถมากก็จริงว่าสิเบิดไปช่วยพี่ช่วยน้องเบิดทำยะ เนาะ
ไปเทิร์นขั้นใหม่มาได้บ่
ก็จังว่าแหละ บ่กล้าเว้านะ
แกว่า
บ่กล้าเว้าเฮา ทุนเฮามันบ่มีหลาย
ไปเก็บค่อยตามไปนะ
เนาะมื้อหน้าหาฮุกจังว่ากันใหม่อีกเทื่อนึง สิได้จักเอาพี่น้องเอ้ย
มีปัญหาดูแลก็ขาย
เนาะ
ได้ หาเงินได้มากอะ
มันอยู่นำกัน
ตักที่ผ่อนแน่ตักที่ซ่อมรถแน่
โดย
ไปมาเงินเก็บแบบบ่มีพอจะได้กินไปแบบเดือนชนเดือน ใครเนี่ยแล้วบ้านมาได้เซาเขามาได้ซื้อแล้ว
โอ้โหเจ้าอยู่ว่าฉันได้นานเลย
เจ้าว่า
บ้านเราขอซื้อให้ก่อนนะ
เจ้าว่า
โอ้ย
ทางลูกทางเมียนี่นะบ้านมาได้เซาเขามาได้ซื้อ เสียราคาไฟนี่แหละ แต่ค่าขนมค่านมลูกนี่แหละ
ไปบ้านเช่าเขาซื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อย่าออกมาอย่างนี้
โอ้ยว่าบ้านบ่ได้เช่าเขาบ่ได้ซื้อนะ เออเดือนนึงนอนเฮือนหมดจะหาคืนนะ
แม่เดือนนึงเนาะ
โดย คืนนึงเกือบห้าร้อยบาทกู ก็ย้อนว่ามันมันในบ้านเช่าเขาซื้อแล้วมันยังบ่มีกำลังใจนะ คือเขาแบบบ่คืนบาททีนี้นะ
ขึ้นแล้วไปเรื่อยๆไป ไปขึ้นมาลงแหละ ที่ก็มาทำเลย
เนาะ
พ่อ พ่อเขายังมีกำลังใจจะเห็นเห็นนี่ครับ
บ่ได้บอกเนาะ บอกพี่น้องฟังซื่อๆแหละเพิ่นตัวซ่า
เป็นเมืองไทยบ่
โอ้เพิ่นเบิ่งให้
ป่าลุงเอ้ยเมืองไทยเด้อ
ดีเด้ อยู่ข่อยดอกบ่สู้ซุมเจ้าอยู่เฮือนบ่ได้ได้ทันได้ดีนี่นะ
เพื่อนบ่
อ้าวอีหลี
ใส่พอได้ซื้อคานมได้เลยนะ แค่ เจ็ดร้อยได้ดินะ
ตัวแล้วเจ็ดร้อย
อะไรสาม
เจ็ดร้อยเนาะ
เจ็ดร้อย
ร้อยบาท จะได้เหตุการณ์เหตุงานเพื่อจะได้กินข้าวกินน้ำมื้อนี้ โอ้ ใส่หลายๆใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นว่า ลูกแกนเขาเจ้า บอกว่า
แซ่บหน่อย
โดยน้ำมันหอยใส่เข้าไป
ใส่เข้าไป
ใส่เข้าไปนะลูกเนาะ เจ้าย่องออกมาเล่นเด้อลูกเด้อนี่เด้อมาไว้พี่ลูกเด้อไว้กับป้าเก่งกินมื้อเด้อลูกเด้อ โดย ไปพี่น้องไปย่างก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมากินข้าวกินน้ำนำกัน
มาบัดนี้ แล้วแล้วบัด
อืม
วันนี้ได้เรียบร้อยมื้อนี้
ผักคะโอ้เป็นหัวย่าอยู่บ้าน
แม่
ถามว่าว่าคือหยัง
คือหยัง
เอ้าเฒ่า
คือเฒ่า ว่าหยังกันนะ เด้อป้าดงเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
โดยมาเด้อพี่น้องเด้อ ย่างนุ่ม ย่างนุ่มครับ แกงหน่อไม้ ทอดปลาสลิดน้ำเนี่ยพี่น้องมา
ปลาสลิดเฒ่ามอนเอานำมา
ฮะ
เฒ่ามอน
มาแล้ว
มาแล้ว
เอ๊ะดูอยู่ว่าไปหาผัวคนกรุงเทพ โอ้คือบอก
เอาสิ ไปดูกัน ถึงบ่ไปบ่
มามามา
มาป้าน้องข้าวเด้อ
ไปเด้อพี่น้องเด้อมามามา โดนๆจะได้กินข้าวมันดูมันมีจักเทื่อ
ดี
ก็ดีๆเลยพี่น้องเด้อ
ข้าวแดงข้าวแดงข้าวเที่ยงจะบ่ได้ เอาข้าวบ่นี่ มากิน
ลุงป้าป้าซื้อมาเจ้าเอาเข้าในเงินเองลูก
มาแล้ว
ครับ
เห็นบ่ ไปบ่
เด็กมือ หนาไหม กินได้หลายป่านะลูกอ่ะ กินได้หลาย เออ เอาเข่าใช่ปะ
เอาไม่ใช่ มื้อนี้เขาอะไรเนี่ยกันนะ
นุ่มปะ
นุ่มกินมื้อนี้กันแต่ว่าแค่ไปข้ามข่าวสองสามคำไม่ได้เอาไป
ปลาไม่ใช่
ปลาเนี่ย
ปลากดบ่
เมื่อ ผ่านน้ำมูกกันเลย น่าเราไปเอาเครื่อง
ด้วย
ก็คือ ยายยายวันบ่ มันที่สอนนะ
อ๋อ
มันบอก
ในวันบ่
ไม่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  เราก็ได้ป่าเราถึงนอง
อืม
จะแมงค่ะ
มันมามักให้บ่
เอาแล้วเห็ด
โอ้
แล้วมาเป็นเพื่อนได้เลยเขามาเห็ดตากเลย
อืม
นี่ไง
แกมาอีพอยแม่เอ้ย
นี่แหละ
เข้ม
แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวงามพอ ที่บอกเธอ
สุก ตับในสุกแล้วมันสีแข็งตับสุกทำนี่ดีสิดีแซ่บ อ่า กระเป๋าบ่เอาเข้ามาในยัง
หมดแล้ว
ผมว่าในพอจะลงคลิปก่อน เดี๋ยวลงคลิปเติมก่อน ลงคลิปน้องพ่อในพี่ให้น้องมึงก่อน <coughs> เจ็บท้องน้องมันก็ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ยแต่ดูตนซา
พี่ชายที่ว่าเจ็บท้องเป็นประจำเดือนบ่
แม่นเวลาเป็นประจำเดือนมันเจ็บคือสิตายนี่มันวะ
เจ็บ เจ็บเหมือนแล้ว
บ่ได้เจ็บก็เจ็บต่างเลย
แม่คนก็เจ็บเจ็บครั้งนี้แหละ
รอบเดียวว่าเธอเธอนี่สิตายทุกเทื่อมันน่ะมันตาพังยาวๆมันนี่ก็ได้
เจ็บ แต่ว่าไม่ได้เจ็บนะมันเป็น
เออ พอยาวเพราะว่าจะว่าเจ็บย้อนกันว่า ลุงเฮิมซื้อตำทะเลไปน้องมันกินมาจักว่ะมันบ่เกี่ยวน้องมันเป็นรอบเดือน
อยากนอนบ่ลูก อยากง่วงเหรอ ง่วงนอนบ่ อยากนอน จะนอนบ่ล่ะ นอนดิ
น้ำเพิ่นเอา
เดี๋ยวไปมามาได้คนน่ะ ยิ่งยากที่ไหน
เนาะ แล้วอุปตานี่เลยพี่น้องว่าถึงนะว่าคือว่าคือบางคนเนาะ มันคือว่ามันแบบ อะไรลูกเมียมาก
ก็ตีว่า
ทุบตี คอพี่น้องตัวนี้ คันเฮาเลี้ยงดูบ่ได้หรือว่าเฮาเบิดฮักเลยก็บอกลากัน
มันก็เหมือนต้องตีกันเนาะ
บางคนก็มีคนใหม่มีคนใหม่ก็ ด้อยค่าคนเก่าลงนะ คันว่าดีแท้คันเก่งแท้นะ คันตั้งใจสิมีคนอื่นเนี่ยแห้งฮักคน ก็คนเข้าสร้างมานำกัน มีอยากมีกินนำกัน แห้งเอาใจใส่ เขาจะไปมีใหม่ได้ แม่นว่านี่ดอกบ่แนะนำให้ไผมีดอกนะถ้ามีนะพี่น้องบางคนมีแบบ บ่อยากบ่อยากบ่อยาก ว่าไงว่าบ่อยากใส่ใจลูกเมียอยู่เฮือนเลยนั่นน่ะ มาแล้วก็ ดูถูกกัน บั่นทอนจิตใจกันสินะว่าเออ เจ้าอีเฒ่าจังซี่โอ้ยมันเป็นได้สร้างแฮง
อยู่กับแม่
แต่ก็แบบว่าไงว่าว่าเรื่องอันนี้นะซะว่าได้บอกแล้วเนาะ มีหลายคนพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาในช่อง
ว่า
ว่าพ่อมีเมียน้อย เช่นซี่นั่นเลย เออมีได้มีมีมันมารู้มี
มีบ่ อ๋อเจ้าน่ะมีบ่
เออ
มีบ่ล่ะ
อย่างเขาอยากถามเจ้าว่าเขาอยู่กันกับเจ้ามาสิบแปดปี เขาเปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยนคือเก่า
เขาเคยเปลี่ยนอยู่บ่แต่คนมีใหม่มันต้องเปลี่ยนมันมาจากเก่า
บ่
นิสัยใจคอนะ
อยู่เป็นจ้ะ
ฮะ
อยู่เป็นจ้ะ
ไม่เกี่ยว
เเอาลูกมานอนกันเด้อไม่จอยเด้อ
เนาะ อืม
เอ็งก็มาเอาลงมาไปแม่นอนบอกไป
เดี๋ยวลุงเนี่ยเนาะพี่น้องอยู่กับ แม่น้องเนเน่มาเลย
เฮ้ย มาดูมาดูบ่
ปีนี้เข้าปีที่สิบสี่นั่นแหละเนาะ ปีที่สี่นั่นแหละเนาะ แม่นเราอยู่ปีอ่า